อ่ะมีเมื่อกี้สาวสวยเดินขึ้นมาให้ตังค์มาร้อยหนึ่งด้วยไหนแถวบ้านเรียกว่าเขาเรียกว่ามีค่าทางด่วนนะแต่ยี่สิบบาทนี้ไม่ใช่ทางด่วนนะอันนั้นน่าจะโดนแซงคิวเพราะว่าอันนี้เขาเปย์หนักกว่าขอเพลงอะไรมารู้ไหมอย่าหยุดรักฉันเอม็อบเหงาแองเจิลแพ้ใจใหม่เจริญรูปะ เจริญบุระเจริญบุระ ผมบอกเลยนะสามเพลงนี้ที่ขอขึ้นมานะเล่นได้หมดทุกเพลงเลยอ่า แต่กูคิดเพลงละร้อยไง ให้มันร้อยหนึ่งเราจะเล่นแค่เพลงเดียวเท่านั้นอ่าถ้าอยากฟังอีกเปย์เพิ่ม ไม่ได้พกเงินสดมาไม่ใช่ปัญหาพร้อมเพย์กูมี เราชนะกูก็มีหมดอ่ะ ช่วงนี้ก็ต้องพร้อมพร้อมรองรับทุกสถานการณ์ มีใครอยากฟังเพลงอย่าหยุดรักฉันบ้างยกมือขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบคนนะฮะสิบเอ็ดคน สิบสองคนโอ้สิบสองเยอะมากนะเนี่ย
แต่ไม่ออกเงินเลย
ไม่ออกเงินโอ้ยโอ้ยมีสาวสวยมาว่ะเฮ้ยโอ้ย
ลัดคิวลัดคิว
ดีจ้า อะไรอ่ะให้มันให้ตังค์มาแล้วก็ไม่ไม่มีอะไรสื่อสารกูเลยเหรอ อ๋อประมาณว่ามึงเอาไปสามร้อยเลยแล้วเล่นทุกเพลงอ๋อ ไอ้เหี้ยกูชอบคนตรงนี้ว่ะ มึงไม่ต้องเลือกกูจัดให้ทุกเพลงส่วนไอ้เพลงรักซีรีฟูนะมึงรอยาวเลย ไอ้สัตว์ยี่สิบบาทมึงรอยาวเลยมึงรออีกนานเลยอ่ะถ้าเกิดไม่พอใจมึงโปะมาอ่า จัดเลยทุกเพลงเพลงนี้พร้อมมากๆเลยอย่าหยุดดุดฉัน รักรักเฮ้ยมึงเอาไม้ไหมกูอยากให้มึงมีไม้ว่ะไอ้กูเหงาไม่ได้หรอกอะไรอีกอะเพลงอะไรถ่านไฟเก่าความในใจอยู่ตรงนี้ที่เธอสบายบอกป๋าเอาไม้สองร้อยกูจัดทุกเพลงเลย ที่ร้องว่าเพราะว่าเธอ และเขา เล่นได้แต่ว่าแม่จ่ายเท่ากับโต๊ะนี้ไงก็เลย
รอรอ
ต้องรอแม่รอถ้าแม่รู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้กูอยากฟังก่อนแม่โปะเพิ่มอ่า นี่ลูกชายเหรอ เออว่ะหน้าเหมือนคิวเลยอ่ะ เอามาอีกอะไรอ่ะ อ๋อนี่มึงรวมตังค์กันมาเลยเหรอ มาเป็นถุงเลยเหรอ ไม่มีเศษตังค์บึ้มเลยอ่ะ พอใจเพียงนะโอ้ยสบายทางกูเลย กูให้เกียรติมึงนะกูจะไม่นับ แต่แม่งเหรียญบาทบึ้มเลยสัตว์ เดี๋ยวผมสลับไปเลยนะครับวนเป็นกะหรี่เลยนะอ่าแผ่นละเพลงเลยนะวน คือผู้พี่ๆนี่ได้ทุกคนแน่นอนแต่ว่ารอแป๊บหนึ่งนะอย่าหยุดรักฉันที่ไหม ที่รักตอนที่เธอ อย่าหยุดรักฉันเองครับเพลงนี้เป็นผลงานจากเอม็อกนะเพราะว่าเธอ และเขา ถ่านไฟเก่ายังร้อนผลงานจากพี่เบิร์ดธงชัยนั่นเองนะครับเพลงนี้ไพเราะมากเลยถ่านไฟฉาย แต่ถ่านไฟเก่า ไอ้โต๊ะนั้นเหรอไอ้อ้วนดูจากทรงแล้วไม่น่าถึงร้อยนะถ้าไม่ถึงร้อยมันต้องต่อคิวแผ่นนี้ก่อนอ่า
เพียงรักอ่ะเพียงรัก
เพลงนั้นนี่ยาว เพลงนั้นนี่ยาวเลยมึงหลับรอหลับรอไปก่อนเลยยี่สิบบาทมึงหลับรอเลย ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว เหงานั่นเองนะครับเพลงนี้ผลงานจากเวียงเจิ้นนะครับแล้วก็เป็นเพลงประกอบละครด้วยเรื่อง สายสีเพลิงอ่ะเดี๋ยวเราวนมาจัดให้โต๊ะนี้หน่อยเขาอุตส่าห์ไปรวบรวมตังค์มาได้แน่ น่ารักมากน่ารักมากไอ้ถุงนี้กูจะไม่ออกมาใช้เลยกูจะเอาไปเข้ากรอบรูปที่บ้าน ของดีเมืองสุรินทร์ <laughs> ไอ้นะ ดังเหรอดังเล่นดังดังเล่นเล่นอยู่เล่นอยู่เล่นเล่นเพลงไม่เอาคืนกับเพลงไม่มีเหตุผลเออ
ไม่มีเหตุผล
รักไม่มีเหตุผลในตัวของมันอันนี้เล่นได้อ่าเอาตั้งมาเลยตั้งมาเลย ไอ้ไอ้ถุงเงินนี่อดตังค์อีกแล้วอ่าเอ้ย
รอ
บอกแล้วให้เอาไม้มันเกินร้อยอ่ะได้ได้ได้รอก่อนนะวนมาเหมือนกะหรี่อ่ะอ่า double สองทีไม่ได้ต้องวนก่อน
ร้อยแปดบาทเขาบอกให้นับก่อน
จริงป่ะเดี๋ยวกูนับเลย กูว่าไงก็ไม่ถึงร้อยเหรียญบาทบึ้มเลยหา เดี๋ยวจัดให้รู้ไหม รู้ไหมมอใจเอ้ย จัดจัดจัดไม่มีเหตุผลด้วยเปลืองน้ำตาตรงนั้นหนึ่งติดค้างเพลงแพ้ใจ ส่วนเพียงรักโหยาว เพลงรักอยู่ไหนตอนเพลงรักอยู่ไหนหลับรอไปก่อนเลย อ๋อของของแม่รออยู่ป่ะอยู่ตรงนี้ที่เธออ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้เป็นรุ่นมันหน่อยมันเริ่มหยิบขวดเปล่าวะเนี่ยกลัว ก็มาให้กินเบียร์หมดทำไมมึงไม่เอาไปคืนขวดวะแม่งพร้อมเลยบอกน้องตีคนตีมากวันนี้อยากโดน เอาว่าไงแวนนั่น รู้ไหม รู้ไหม ด้วยความรัก จะให้เธอทุกอย่าง ผลงานจากมองกระจายนั่นเองนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่ารู้ไหมนะฮะแน่นอนขึ้นมาจากตรงนี้นั่นเองอ่า เกือบลืมจัดให้วัยรุ่นด้านนู้นเลยวัยรุ่นเสื้อแดงหยุดตรงนี้ที่เธอพอดีเขาไม่ได้เขียนใส่กระดาษขึ้นมาเราอ่านแล้วเราก็ลืมขออภัยนะครับเอาร้องเป็นเปล่าหยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอ หยุดตรงนี้ที่เธอนะครับเป็นผลงานจากพี่ฟอร์ดอารมณ์แบบฉันพบแล้วว่านี่แหละคือรักครั้งสุดท้ายของฉันฉันไม่ต้องการจะมีใครอีกแล้วอะไรประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวเราวนมาโต๊ะด้านหน้าหน่อยดังพันกรแล้วค่อยกลับไปพี่ใหม่เจริญปุระนะอ่าเพียงนั้นมึงยังยี่สิบบาทนะมาตามคิว อยากเล่นเหมือนกันแต่เราต้องให้ตามลำดับไงตามลำดับ ตามลำดับเงินที่มึงให้กูเลยแหละ ฉันไม่มีเหตุผลใด เธอ รักมันมีเหตุผลในตัว ของมัน ไม่มีเหตุผลครับผลงานจากดังพันกรอ่ะเดี๋ยวจัดอาแพ้ใจหน่อยยังอยู่ไหมเนี่ยแพ้ใจอ่ะ ไปไหนอ่ะ อ้าวไปตรงนู้นแล้วเหรออ๋อย้ายโต๊ะย้ายโต๊ะอ๋อย้ายโต๊ะย้ายโต๊ะให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญเอาว่าไง เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอแพ้ใจนั่นเองนะครับผลงานจากพี่ใหม่เจริญปุระนะครับอ่ามามาเดี๋ยวเล่นอีกสองเพลงนะฮะก็จะไปแล้วอ่ะ ดีใจปะไปไหนเหรอไปไหนก็ได้โตแล้ว นอนเล่นนอนเล่นมีแถวนี้แหละเพราะว่าวันนี้เราจัดให้เสียคิวเต็มที่เลยเล่นได้สองเบรกอ่า เบรกที่สองเล่นเพลงเดียว เพื่อจัดให้วันนี้อยู่กันยาวอยู่จนแบบ อะไรมีตลกเหรอ อาจจะจัดเพลงนี้ก่อนด้านหน้าเปลืองน้ำตาติดกิโลแล้วเราปิดท้ายด้วยเพลงรักกูเป็นเพลงรักกูโคตรน้อยใจเลยอ่ะ คือกูขอเป็นคนแรกเลยอ่ะแค่กูมีติ๊บน้อยอ่ะแม่งก็ไม่ยอมเล่นให้กูสักที <laughs> ไม่ต้องกลัวพี่เพิ่งรีบกลับเดี๋ยวจัดให้ติ๊กชิโร่เปลืองน้ำยาย โอ้โหพวกมึงนี่ก็ช้าจังเลยเมาเลยเมาเลยเออ ให้อีกอ่ะ ฉันยังอยู่อิงมาเกนี้อิงค่ะ ร้านเย็นใจนมสดโปรสองเพลงร้อยแถมยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บโอ้โห ไหนไหนเย็นใจไหนมึงเอานมให้กูกินเลย กำลังอยากโดนของหวาน เย็นใจยังไม่ยังไม่กลับนะบอกไอ้เสียเสียบอกเย็นใจรอเบรกสองอ่าอย่าบอกรอเบรกสองแต่ว่าตังกูไม่คืนนะอ่าถ้ามึงปิดร้านกลับมึงก็ซวยไปอืมรอก่อน ปวดใจใครว่าดี มีแต่เปลืองน้ำตา อ่ะเดี๋ยวเพียงรักเพียงรักอยู่ไหนเพียงรัก กลับมาแล้วเหรอ ไหนเพียงรักอยู่ไหนตอนไหนเพียงรักสีฟูอ่ะเอาด้านนู้นเหรอโหร้อนเป็นไงร้อนเมื่อยเลย นั่งเมาแล้วฮอซีรีฟูเนี่ยเป็นวงที่ผมชอบมากเลยนะชอบฟังแต่ไม่ค่อยชอบร้องไอ้เหี้ยเสียงโคตรสูงเลย ว่าฉันมีเพียงความรัก อยู่เต็มหัวใจ เอาขอบคุณชาวสุรินทร์ทุกท่านนะครับมีโอกาสก็จะมาเยี่ยมเยียนทีแน่นอนนะครับไว้เจอใน YouTube ด้วยกันช่องเพชรบ้าเก้าศูนย์วันนี้เพชรบ้าลาก่อนครับสวัสดีคร
ครับสุดยอดพี่เพชร สุดัยอดครับคราวนี้
บ
คราวนี้